เจ้าหน้าที่ตำรวจราชบุรีโชว์ผลงานรูปเอเย่นจำหน่ายพลุประทัดยักษ์ดอกไม้เพลิงจำนวนมากได้พร้อมของกลางยาไอซ์อีกจำนวนหนึ่งด้วย พันตำรวจเอกอนุภาพศรีนวลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีพร้อมด้วยพันตำรวจโทสุรศักดิ์ศักดิ์สมบูรณ์นะคะสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีพร้อมตำรวจชุดสืบสวนเข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์3ชั้นเลขที่ 126/119 ซอยไทยรามันเขตเทศบาลเมืองอำเภอเมืองราชบุรีนะคะหลังรับแจ้งว่าอาคารดังกล่าวมีการลักลอบจำหน่ายสิ่งผิดกฎหมายจากการตรวจค้นนะคะก็พบว่าเป็นแหล่งเก็บประทัดยักษ์พลุดอกไม้เพลิงทั้งชนิดขว้างให้เกิดเสียงดังชนิดจุไฟเป็นพลุสีต่างๆชนิดลูกบอลที่บรรจุหีบห่อเตรียมพร้อมส่งจำหน่ายใส่อยู่ในลังกระดาษจำนวนมากกว่า 3 คันรถปิกอัพยาไอซ์จำนวน 0.5 กรัมกระสุนปืนขนาด 9 มม.กว่า 20 นัดรวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทตำรวจได้ควบคุมตัวนายประกิตไหลตระกูลอายุ 46 ปีอยู่บ้านเลขที่ 135/4 หมู่ 6 ตำบลคลองคอย อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ซึ่งรับเป็นเจ้าของพร้อมด้วยนายวสารธนทวีธรรมอายุ 39 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดราชบุรีในข้อหามียาไอซ์ไว้ในครอบครอง และพนักงานลูกจ้างอีก 2 คนรวมผู้ต้องหา 4 คนไว้ดำเนินคดีด้านพันตำรวจเอกอนุภาพศรีนวลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีกล่าวว่าเป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ตรวจท้องที่ตรวจสอบนะคะและออกกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลลอยกระทงจนสามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้ก่อนที่สินค้าจะถูกส่งไปจำหน่ายจึงควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไว้ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันมีผลิตจำหน่ายสิ่งเทียมอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แต่ตัวปืน